นะครับวิตกอยู่ตลอดเวลานะครับ หน้าตาเหลือหลา
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นในมอนิเตอร์
ใช่ครับพี่
นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างคิว
เกิดตั้งแต่ ตอนที่ต้นไทรเลยครับ
อือหือ
แบบ
อืม
เหมือนกับตามเราอยู่ตลอด
อืม
แล้วคอยที่จะแบบ แกล้งเราอะครับ
อืม
คือแกล้งไงจะแกล้งจะกลั่นแกล้งเราตลอดไม่อยากให้เราเข้าไปข้างในไม่อยากให้เราทำภารกิจอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนกับ คอย ใช่ครับเหมือนตอนที่ผมอยู่ในห้องน้ำอะ
อืม
แบบ พอกำลังจะเดินออกปุ๊บ ตอนแรกมีค้างคาวบินแบบเต็มไปหมด
อืมฮึ
แล้วก็แบบ พอกำลังเดินออกแบบปุ๊บเดียวเลยครับ
อืม
ไปเหมือนกับไม่ให้เราออกไปอะ
คือเหมือนมันเขารู้สึกได้ว่าเขามายืนขวางประตูอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เออฮะแล้วยังไงพอเสร็จปุ๊บเห็น <coughs> ภารกิจสุดท้ายภารกิจที่3เนี่ยระหว่างที่นั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยที่ทิ้งไว้อยู่คนเดียวมันลักษณะเหมือนกับไอ้ที่เงาที่ว่ามัน แวบผ่านตัวเราไปมันรู้สึกมันสัมผัสได้มากถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คือตอนนั้น ถ้าไม่มีทุกคนอยู่จริงใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ
คือมันเหมือนทุกอย่างที่แบบ อยู่ข้างผมแล้วก็แอบมองผมอยู่ตลอด
อืม
มันจะเห็น หางด้วยหางตาครับปุ๊บ
อือฮึ
จะแบบเฮ้ย ไม่ค่อยดีละ
อ
อื
มื
ม
คือแล้วเห็นสัมผัสได้แค่ด้านขวาด้านเดียวด้านซ้ายนี่ไม่รู้สึกอะไร
คือด้านซ้ายมันจะเป็นที่โล่งแล้วมีตึกอยู่ไกล
อืม อืม
อืม
ๆแต่คือด้านขวานี้มันแบบ มันทั้งมืดแล้วเป็นแบบมีต้นไทรอยู่ฝั่งนี้ด้วย
อืม
อืม
ผมว่าต้องอยู่ที่ต้นไทรนี้ครับ
อืมเราคิดว่าน่าอยู่ตรงต้นไทรนะครับ แต่ว่าคนที่ทำไม่สำเร็จก็คือมีน
ใช่
อืม
นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับมีนจนถึงขั้นแบบว่าหนูไม่เอาแล้วหนูอยากยกเลิกภารกิจ
มันตั้งแต่แรกเลยพี่ตั้งแต่ตรงข้างล่างซึ่งอันนี้มินก็ไม่พูดตรงๆอะนะคือมินก็ไม่ได้ยืนยันว่าแบบ
อืม อืม
exactly เป็นวิญญาณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืมอืม
ก็เห็นว่ามันเป็นคนเดิน
เห็นจริง
จริงๆแบบเป็นเงาเงาอะไรเงี้ย
ผมว่ามีจริงครับ
ๆอืม
เป็นเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินย่องอย่างเงี้ยแต่คือรู้ว่าเป็นผู้ชายอะซึ่งมิน
เออ
อืม
ก็อ่ะอันนี้แต่อันนี้ยังไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าแบบ
ไม่เคลียร์
อ่ะยังเอ้ยไม่แน่อาจจะเป็นเงาต้นไม้เพราะต้นไม้ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
อืม
พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยแหละตอนที่เรานั่งกันอยู่อะแล้วอยู่ดีมีเสียงแบบ
อ่า
เฮ้อ
เสียงเหมือนคนถอนหายใจ
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วตอนนั้นก็คือทีมงานก็ออกไปหมดแล้วไง
อืม อืม
แล้วมันแบบ
อืมอืมก็กำลังจะออกไปแต่ว่าที่พีคที่สุดก็คือ ที่เข้าไปในช่องลิฟต์ใช่ไหมคะมันเล็กมากแล้วมันก็มีมุ้งใช่ไหมที่ปิดลงมาแล้ว
อืม
แล้วตรงเนี้ยก็คือไม่มีอะไรจะเป็นแบบเหมือนร่องลงมาข้างล่างอะแต่ว่า
อืม
อืม
มันมีปูนแตกอยู่เงี้ยมันก็มีเสียงแกบอะ
เสียงเหมือนคนเดิน
เสียงเหมือนคนเหยียบ
ใช่ซึ่งข้างมินมันไม่มีใครไงมินก็เลยแกบแล้วมินก็เลยแบบโอเคงั้นไม่อยู่
เออ
ชัวร์ไม่เอาละยกเลิกภารกิจดีกว่า
ใช่
โอ
อื้
นะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าสรุปตรงนี้นะครับสำหรับคู่แรกเนี่ยจากที่เมื่อกี้เราเห็นมาตั้งแต่ภารกิจแรกเนี่ยเก่ง
ม ครับ
นะครับนั่นก็คือในส่วนการสัมผัสเนี่ยก็คือการเห็นแต่เป็นการเห็นเหมือนไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่ อือฮึ ใช่พี่
ใช่ไม่ใช่เหมือนแวบไปแวบมา
คือแบบจะแกล้งเราอยู่
อือฮึ
เหมือนคอยแกล้งคอยแหย่คอยอะไรเราเนี่ยนะครับ
อืม
กลิ่นเนี่ยพี่รู้สึกว่าทั้งสองคนไม่ได้พูดถึงกลิ่นเลย
ใช่
ถ้าไม่นับเหล้าขาวที่เราเทไปตามข้างทางเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ได้ยินก็คือเสียง
ใช่ครับพี่
เสียงเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ยินเยอะที่สุด
อืม
อืมมีเสียงแบบก้อนหินปาลงน้ำแบบต้อมต้อมต้อมนะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็แบบ ที่หนูตะโกนถามไงว่าใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อืม
อืม
ที่แบบโยนเพราะว่าไอ้ตรงที่อยู่เราอยู่มันเป็นช่องพอดีมันก็จะได้ยินเสียง
ใช่
อืม
ข้างล่าง
อืม
อืม
คือเราไม่กล้ายืนยันเพราะว่าในมอนิเตอร์เราก็ไม่มีมุมที่เป็นบ่อน้ำไม่เห็นตรงนั้นเนี่ย
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เสียงเนี่ยคือเราก็ไม่อยากจะแบบเฮ้ยใช่แน่ๆเราก็ไม่กล้าพูดไหนเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
ถูกต้อง ครับผม
อืม
นะสรุปเลยก็คือ3ภารกิจถามคนเดียวเลยที่ทำภารกิจเสร็จเลยภารกิจไหนหนักใจที่สุด
ภารกิจที่สองครับ
ภารกิจที่สอง
เล่นเอาผมกระโดดเลยครับ
อืมแล้วอีกนิดนึงคือจำได้พี่ป๋องตอนที่ว่าน้องบอกเห็นลักษณะเป็นดวงตา
อืม ครับ
อยู่
คือ
มันตรงไหนอ่ะ
มันจะมีเครื่องเส้นใช่ไหมครับ
ตรงเครื่องเส้น
เออ
คือตอนแรกผมหันมาเงี้ย
อืม
หันมองหันมาพอหันมาจ้องที่เครื่องเส้นผมแม่งอย่างนี้เลย
อืม
อืม
แบบ อะไรวะแบบปุ๊บหรือว่าผมตาฝาดไม่แน่นะแต่คือแบบ มันออกมาเลยอะพี่
อืม
อืม ก็คือภารกิจที่สองที่หนักใจที่สุดแล้วใช่ไหม
หนักใจแล้วยิ่งเจอในห้องน้ำอีก
ครับ
อืม
เป็นรูป คือมองรูปถ่ายนั้นอะ
อืม
อืม
เป็นแบบเหมือนดวงตาที่เจอครั้งแรกอะ
อืม
อืม
มาอยู่ในรูปถ่าย
โอ้โห
ครับ
พูดแล้ว
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกเลยนะพี่เออ
เออเฮ้ยแต่มือเขาใหญ่มากเลยนะ
อ่าฮะ
โอ้นี่ก็ตบคนตายเลยเนี่ย
โอ้โห
เออมือใหญ่มากอ่ะก็ถือว่าทั้งสองคนเก่งในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้ามีเนี่ยเขายกเลิกภารกิจไปซะก่อนเพราะว่าไม่ไหวจริงๆกับเสียงที่เหมือนดังแก้บเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเสียงการเหยียบหรือว่าเสียงอะไรที่มันเกิดขึ้นณตรงนั้นเนี่ยแต่ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่ก็ถือว่าไปได้ไกลเท่าที่ใจไปถึงกันแล้วกัน
เออ ครับ อืม ใช่ อืม ครับ อืม ใช่ครับพี่ ครับ
นะครับแล้วก็
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวพี่
เป็นไงกลัว
ทำไมฮะ
มีกล้องครับ
ทีมกล้องวิ่งออกมาทำไมอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมีอะไร
วิ่งกลูกันมาเลยนะเนี่ย
มีอะไรมีอะไรมา
มีอะไรครับข้างใน
มีอะไรออกมาเลยเฮ้ยมาคุยกันหน่อย
เดินได้ไหม เดินได้ไหม